นะไม่เอานะ มาเถอะมา มาก็โอเคนะครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 30 นะครับผม อีกไม่นานเนี่ย โคโรบูเนี่ยมันก็จะมาแล้วนะครับอีกประมาณวันสองวันหรือเปล่าหรือว่าจะมาวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้อัปเดตนะวันพรุ่งนี้อัปเดตนะ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ย จะมาหาตั๋วเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราเนี่ย เป็นเช็คตั๋วกันเลย โอ้แรกโอเคเข้ามาเรียบร้อยแล้วเรามี77ใบเนี่ยผมเราต้องการขอแค่3ขอแค่3ใบโอเคขอ3ใบเนี่ยเราก็คิดว่าเรานี่ละว่าเราจะได้80ใบเราก็จะได้แบบสุ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะฮะโอเคนะ นี่ผมมาหาตั๋วไว้โคโรบูนะผมจะไม่เอาไปสุ่มนะไอ้นี่นะไอ้ตัวนั่นนะตัวอะไรวะ ไอ้บาวล็อกอะไอ้บาวร้องเพลงอะนั่นแหละนะ โอเคมาเพื่อไม่การเสียเวลาเรามากด กันเลยมา เรามี 9,000 นะผมนะ กดไปครั้งที่หนึ่งบ้า อยู่ตัวได้นะ บ้าโอ้ ขนดกขนดกอันนี้ซอฟๆนี่ซอฟๆใช่ไหมจีม เล่นลิ้นเกินไปเปล่า มาครั้งที่สองนะมาโอ้เงิน500,000 GM มา ยังไม่มาว่าขอตั๋วนะขอตั๋วมา เงิน500,000บาทู GM อย่าใจร้ายได้ปะขออะไรก็ได้มา1 ล้านโอ้ไม่นะไม่ โอเค มาโอ้เพชรไม่เอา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 นะไม่เอานะ มาเถอะมา มา เย็ดเคนั่นแหละ GM I love GM โอเคเราได้มาแล้วนะอันหนึ่งไม่ใช่3ใบนะมาดูว่าเราจะได้ สักกี่ครั้งนะครับเราได้มาละครั้งหนึ่งนะโอเคมาจัดไปอีกครั้งหนึ่งมา อย่าเล่นลิ้นได้ไหมจีม มาโอ้ยมาอีกแล้วอุ้ยนั่นแหละ โชคดีแบบวันนี้โชคดีได้เสาได้6ใบติดแล้วนะโอเคมาจัดไปมาอีกมาเจี๊ยบไปโอ้ ครั้งนี้เล่นตัวนิดหน่อยโถ GM เงิน500,000มา อู้เงิน1 ล้าน ไม่เอาไม่เล่นตัวนะ GM ใกล้หมดแล้วนะเนี่ย มาอุ้ยเพชรไม่เอาเพชรไม่อยากได้ ขอตั๋วนะขอตั๋วนะ มาโอ้ ไม่นะ มา เจียมได้ 1,000 แล้วนะได้ 1,001 แล้วนะอย่าเล่นลิฟต์ได้ไหมโอเค บ้า โอ้ไม่ได้ โอ้บทอุ้ย ยังได้อีกนะเดี๋ยวผมขอ เล่น สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ยัง <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะวันนี้นะ ต้องรีบเล่นสักหน่อยโอเคนะ เรามาย่อยนี่เล่นนะ ย่อยตัวดีกว่าเนาะ หาตัวที่มัน กระหลงโปงดีกว่าตัวไหนกระหลงโปงวะ ไอเรือเป็ดนี่ มันตัวมันก็กระหลงโปงอะไรดู skill ดิ skill เพิ่มพลังชีวิต oh my god กระหลงโปงมากเลยโอเคจัดไป โดนย่อยไปซะนะโอเค เนี่ยย่อยไปเรียบร้อยเราไปนี่อีก ไปอัพ ranger สักนิดนึงอุ้ยเราได้กบม่วงมาอ๋อจาก login เนาะ ดูซิว่ามีตัวอะไรที่พอที่เราใช้เราอัพบ้างนะกาแฟนี่กาแฟมันมีแบบความเร็วไหมเนี่ย ไหนดูซิ ไม่มีว่ะนี่ตัวนี้ นี่มันมี buff นี่ buff เคลื่อนที่ buff เคลื่อนที่ นี่ตัวนี้เอากบยัดเลยนะ ไม่เอากบดีกว่า ตัวอะไรดี ตัวนี้แล้วกันตัวนี้มันกระโปรงไม่ เอาเป็นนี่ดีกว่าไอ้นี่พิเศษอะ มีกบนี่ไหมกบนี่ขอกบนี่นะโอเค2ตัวพอโอเค มีบับวิ่งนะ ผมทำไว้ก็รอ stage วิ่งโคโรโบนะครับบา ดา ว่ามันจะมานั่นเองนะครับผมนะเตรียมหน่อยนะ เดี๋ยว ผมขออัพ ใส่เป็นนี่ก่อนแล้วกันเลยนะ อัพ ไปเลยมา เอ้ยเราอัพได้เลยเหรอวะ อุ้ยเดี๋ยวเราไปอัพเกียร์เล่นๆหน่อยแล้วกันหาเกียร์อัพเล่นๆนะไม่มีเกียร์อะไรบ้างเนี่ย คือป่ะถุงมือ เป็นรองถุงมือดีไหม รองเท้ารถแร่ รองเท้ารถแร่ดีกว่ามา เดี๋ยวเรามาหาดูกันดีกว่า หาดูดีกว่าว่าของ5ดาวเนี่ยเรามีกี่อันนะผมจำได้ว่ามี4อันกว่าแล้วมั้ง 4-5 อันแล้วมั้งไม่ใช่อันนี้4ดาว5ดาวหา5ดาวนะ นี่ถุงมือโอเคอันนึง รองเท้าอีกอันนึงรองเท้าอุ้ยรองเท้ามี2คู่อุ้ยอุ้ยอีกเดียวมีไหมอันเดียวอ่ะอีกอันเดียวเอง มีไหมเนี่ย ไม่มีโอ้ยเดี๋ยวรออีกนะรอ นะ มีอะไรให้อัพไหมเนี่ยเอ้ยหมวกผมจะได้ว่าผมอัพไว้อยู่นะโอเคหมวกเราอัพหมวก แทนกันแล้วกันนะโอเคเอาเป็นระดับต่ำสุดแล้วกันผมอยากใช้ไอ้ที่มันแบบสูงก็คือแบบ เก็บหวานนะครับผมเป็นสายฟรีนะเผื่อต้องได้ใช้แบบใส่พวกตัวที่แบบแบบวิ่งอะไรอย่างงี้เพราะผมเริ่มปั้นทีมไงเริ่มปั้นตัวปั๊มบัฟวิ่งนะ โอเค นะเดี๋ยวเราจะทำตัวนี้เป็นดาวฟ้ากันก่อนเลยนะแล้วไม่ใส่เกียร์นะโอเค พร้อมแล้วก็กดไปเลยบ้าเป็นตัวบัฟวิ่งเรียบร้อยว้าวแร่1,200นะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเค เป็นตัวแทงนะต้องเน้นถึกๆใช้ skill อะไรอย่างนี้นะโอเค โอเคแล้วต้องทำอะไรอีกวะ น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวเรามารับเพชรสักหน่อยดีกว่านะฮะ5เพชรนะ มารับเพชร ฝังนี่ได้เพชรแล้วนะฮะโอเคและได้เพชรมาแล้วนะผมนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่พาร์ทกันเลยไปรับ1 2นี่ได้แล้วว้าวครั้งเดียวมาเจียม มาขอเถอะนะ มา ขอนะ ตั๋วนะตั๋ว นะเจียมตั๋ว มาตั๋ว100คนดกโอ้โห100คนดก โอ้ยเจียม ไอ้แต่อย่างน้อยเราก็คุ้มนะเราได้มาตั้ง6ใบเลยนะเดี๋ยวว่าคุ้ม ผมกลับไปว่าได้3ใบก็คงก็คงได้พอนะโอเค นะ แต่เราได้มา6ใบเลยเราคุ้ม เดี๋ยวเราไปนี่นะ ผมเนี่ย ต้องการหาคนเข้ากิลนะครับนี่กิลผมก็มีคนประมาณนี้เลยนะ อยากตี guild war อ่ะอยากตี guild war นี่อ่ะก็คืออยากแบบอันนี้อ่ะเอาไม่ใช่กดผิดอยาก guild war อยากตี guild war นะเพื่อเอาแบบเอาแบบไอโทเค็นเนี่ย ตัว G เนี่ย นะเหรียญตากิลเนี่ยนะ มาแลกกบมาแลกอะไรนะฮะก็คือแบบ แลกเนี่ยแลกตั๋วก็ได้เนี่ยแลกตั๋วเนี่ยนะ ก็คือแบบ นะ มาเข้ากิลหน่อยนะสัก3คนก่อนก็ได้3คนนะขอ3คนก่อนนะครับ ตอนนี้นี่ชื่อนะครับนี่ก็มีชื่อเลยนะ สมมติถ้าผู้ชมขอเนี่ยก็คือเข้าได้เลยนะ คือไม่ได้กดแบบอันนี้นะกดแบบแบบขออนุญาตก่อนนะก็คือท่านผู้ชมพิมพ์ชื่อก็เข้าได้เลยนะ นะ ขอแหละนะ มาเข้ากิลด์ของผมหน่อย โอเคนะก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับกิลด์ของผมนะ ก็มาเข้ามาช่วยกันหน่อยนะครับก็คือเป็นเหมือนเพื่อนในวงการเดียวกันก็เข้ามาช่วยกันหน่อยนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วเดี๋ยวนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบายนะครับ เจอกันในรอบโคโรโบมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ